ดิสไนแล้วไม่มีไรไม่มีไรดิสไนหมดแล้วดิสไนหมดแล้วไม่เป็นไรดิสไนหมดแล้วแอดหลังแอดหลังเคลียร์หน่อยน้องบีอ่ะเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยน้องบีบอสบอสเคลียร์น้องบีหน่อยบอสเคลียร์น้องบีผมหน่อยเคลียร์น้องบีหน่อยไหนมันจะตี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 ยิงแอดยิงแอดขึ้นมายิงแอดขึ้นมายิงแอด
มากลับมากลับมากลับไก่ของมา
มายิงไปยิงไปยิงไปแม่งรวมกิวไว้ยิงไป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 ไปยิงไปตัวแหลมอะตัวแหลมอะตัวแหลมมายิงไปตัวแหลมมายิงไปโอเคสกอร์แลนแล้วนะสกอร์แลนแล้วนะสกอร์เราล้มยากอะดูดิมายิงไปยิงไปกายกายยิงได้นะกายยิงอยู่บ้าง
ไม่ถึงยิงกดยิงกดยิงอยู่จิกๆเลยยิงมือพัง
กายโยกไปไอ้นั่นน่ะไฟอีกฝั่งหนึ่งอะแบงค์แบงค์ออกให้กายเข้ากายเข้ากายเข้าไปกายเข้าไปกายเข้าไปเออยิง
รถนาเข้าแล้ว
ยิงยิงยิงได้อยู่ยิงได้อยู่ได้อยู่ยิงไปเรื่อย
บอสปลูกต้นไม้หน้าดิปลูกต้นไม้ฝั่ง
กดดีวอหน่อยครับ
ตายตายกดธงเข้ามาเลยนะไวๆกดธงเข้ามาไว
ลาดีวอผมหน่อย
กดธงไงเว้นยังไม่ตีหินเนี่ย
เออว่ะใช่เออตายใครตายเติมมานะสกอร์กลับมาไม่ต้องตามสกอร์กลับมา
ไอ้หามเดโวหน่อยดิ
สกอร์กลับมาไม่ต้องตามสกอร์กลับมาแต่ตายฟรีสกอร์กลับมามันมาสองทางขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหมอกหมอก
เดโวอยู่เดโวอยู่กดเดินเข้ามาในที่อยู่ที่เดียวกันอีกอยู่หลังไม้ดีวอไม่ได้
มึงออกสกอร์มึงออกสกอร์มึงออกผมบอกออกค่อยออกนะสกอร์อย่าเพิ่งออกสามอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกแดนไปไหนหมดวะแดน
แลนนะกลุ่มหน่อย
สาม
บีกดเอ
สองออกเลยสกอร์ออกเลยสกอร์ออกไปแลนสกอร์ไปแลนเบบี้ออกแลนแล้วครับเบบี้ออกแลนแล้วป่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ
กดเอหน่อยกดเอหน่อยกดเอหน่อยดีวอดีวอดีวอ
ในกลุ่ม
น่ะออกแลนเลยออกแลนเลยโอเค
หวานล้มหวานล้ม
สองนี้แม่งโคตรถึกอ่ะเราคือเราไม่โคตรถึกอ่ะเอาล้มเอาล้มน่ะเหลือสองตัว
เฮ้ยแอด
แอดมาแอดมาแอดมาเผื่อแล้ว
บากีหมดอ่ะ
บอสจะเพิ่งออกบอสกลับไปนะแต่ตัวคายกายมึงโยกมาฝั่งเนี้ยริมตัวบอสอ่ะมึงโยกมาฝั่งริมตัวบอส
โฟไม่ถึงโฟไกลไม่ได้
เออมวยยืนไว้ก่อนมันจะยิงได้ก่อนยืนปิดไว้ให้
เบิ้ลดิกายเบิ้ลดิ
ยิงไม่ถึงกับเบิ้ลไปก่อน
เย็น
อากีหน่อยอาร์ตสลับอากีไปเรื่อยอาร์ตสลับอากีไปเรื่อย
มาแล้ว
จับเลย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 
โคน
แก้อยู่แก้อยู่
หลุดไปตัว
ยิงไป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 จับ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 แบงค์พูม่าหน่อยพูม่าหน่อยพูม่าสลิมสลิมจะตกเออแก้อยู่แก้อยู่แก้อยู่
กด
แอด
มันตกมันตกมันตกแล้วมันตก
บอสเฮ้ยแอดหลุดเข้ามา
แอดหลุดแอดหลุดแอดหลุดเคลียร์หน่อยบอสบอสเคลียร์บอสเคลียร์อย่าล้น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  อย่าไม่ได้สั่งโยกไปไหนอย่าโยกไปทำไมอย่าล้นอย่าล้นกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมอัดหินอัดหินไอ้แบงค์เคลียร์ดิเคลียร์ดิในหินนะเคลียร์ไว้ดิในหินนะเคลียร์ไว้ไหนเนยเนี่ยเคลียร์ไว้อัดหินเข้ามา
มันมีหลายตัวให้เคลียร์ไง
อัดหินเข้ามาอัดหินเข้ามาบอสยกปลาเลยยกปลาเลยกูแลแล้วนะยกแลแล้วนะปลาเลยปลาเลย เลย safety หินรัวๆหน่อยดิเข้ามาหิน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 ยิงเดี๋ยวยิงตัวแหลมไปยิงตัวแหลมมันตัวแหลมมันอ่ะตัวแหลมมันอ่ะเคลียร์ตัวแหลมมันเคลียร์ตัวแหลมมันใครแหลมมาฆ่าก่อนเลยสกอร์นายเบีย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 ร์สกอร์นายเบียร์สกอร์นายเบียร์เอาให้ล้มเอาให้หมดดิไบโอเราไปไหนหมดอ่ะไก่ยกปลาเลยยกปลาเลยไม่ต้องสลิมนะยกปลาเลยสลิมไม่ต้องสลิมนะยกปลาเออปลาเลยปลาเลยปลาให้หมดปลาให้หมดปลา
damage ไม่มีแล้ว damage ไม่มีแล้ว
ปลาให้หมดปลาให้หมดเหลือแต่สกอร์แล้วไม่มีอะไรแล้วรจนาเข้ามาในกลุ่มหน่อยรจนาอย่ายืนเปรี้ยวอัดข้างหลังเลยรจนายืนอัดข้างหลังแล้วยิงออกไปรจนาฟังผมไปยืนหลังไม้แล้วอัดเข้าไป
แบงค์เรียกได้ปะ
เอาให้มันแหยงไงนะสกอร์ผมสั่งออกค่อยออกนะครับ นั่นนะสไนแหลมมาโอเค อย่าเพิ่งใจเย็นสกอร์ใจเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสกอร์อย่าเพิ่ง ยิงไปอากายแหลมแหลมอะแหลมแหลมมายิงไปเลยแหลมแหลมมายิง
สกอร์ออกมาหนึ่งก่อนก็ได้มา เอาเติมไว
มันจะแลแล้วมันจะแลแล้วเห็นนะ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตมูดพี่อาร์ตมูด พี่อาร์ตพี่อาร์ตออกดอนเลยพี่อาร์ตออกดอนเลยออกดอนเลย
ดอนเลย
พี่อาร์ตขึ้นดอน
เฮ้ยหลุดน้องบีน้องบีฝั่งนู้นนะเห็นนะ
อาร์ต
บีอ่ะน้องบีอ่ะไก่ไก่เคลียร์ไก่เคลียร์ไก่เคลียร์ไก่ยืนทำไรมองกันเหรอเคลียร์ดิ
ไม่ป้าเฮ้ย
ป้าไม่เอาโดนใบเหรอวะ
ตี้ตี้มา
ไม่รู้อ่ะ
จีใบไก่เหี้ย
ป้าไม่ออก
เคลียร์ไอ้บอสปาดิบอสบอสอยู่ไหน บอสปาดิเออเล็กเลยอย่างนั้น
แม่งเอ้ยกา
ในกลุ่มในกลุ่มยังไม่หมดนะครับในกลุ่มมันยังไม่หมดนะครับ ในกลุ่มมันยังไม่หมดนะ
สไนแม่งใช้เบิ้ล
โอเคกลับมาที่เดิม
มันรอเรียกไป มุมบนซ้ายอ่ะเออมุมบนขวา
แอด
ขวาขวาขวา มุมบนขวา
มึงด้วย
เห็นนาทีเข้ามา
มันมาแล้ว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 
มาเข้ามากลับมากลับมาลุงเซ็กกลับมาก่อน
สกอร์เต็มเล่นนะสกอร์เต็มเล่นนะ
เอบีบาทีครับ
เอกหัวกิ้วหัวกิ้วจับหน่อย
ยาเต็มดอนยาเต็มดอนยานมุดยานมุดก่อนยานมุดก่อน
จับไว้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 กี่
ก็ออกนะ
สกอร์ออกสกอร์ออกครับสกอร์ออกสกอร์ออกจับสกอร์
อะไรวะปลาไม่ตาย
จับสกอร์มันจับสกอร์มันอย่าให้มันดอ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 นได้อย่าให้มันดอนได้อย่าให้มันดอนได้เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปดิสนายแล้วดิสนายแล้วยิงไม่ออกทำไมยิงไม่ออก ยิงไม่ออกนะทำไมยิงไม่ออกนะ
เฮ้ยสลิมตกว่ะ
สลิมอย่าตกสลิมอย่าตกเฮ้ยเคลียร์หินหน่อยเคลียร์หินหน่อยบอสเคลียร์หินสลิมหินไม่ต้องโยกออกสลิมไป
พีเข้ามาพีเข้ามา
เข้ามา ไอ้ใช้เข้ามาใช้เข้ามา ใช้เข้ามา เข้ามาใครแหลมมาฆ่าก่อนเลยใครแหลมมาฆ่าก่อนเลยใครแหลมมาฆ่าก่อนเลย
เห็นกิ้ว
เดโวเดโวเดโวเออสวยใครแหลมมาใครแหลมมาฆ่าหมดเลยไม่ต้องออกไปใครแหลมมาฆ่าหมดเลยใครแหลมมา เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเหลือ5 ที
เข้ามาเข้ามาเข้ามาอัดถีไปดิอัดถึงเดือดถึงไม่ต้องเดินไป
บอกว่าให้มันแหลมมาให้มันแหลมมาเข้ามา
รับหน้าหน่อยเห็นพีแล้วพีเลื่อนรถ
มาอะไร
ไอ้แบงค์มาไว้
มันออกไปฆ่าบ่ามันนี่เนี่ยบ่ามันเนี่ยตัวเดียวเออสวยไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเคลียร์เลยเคลียร์เลยพาราสองตัวออกมาเคลียร์เลยออกมาเคลียร์เลยไม่มีแล้ว
ลบคนหน่อยดิ
เอ้ยแอดแอดแอด safety safety ไว้ safety ไว้ มีกลุ่มมีตัวนึงไม่รู้อาชีพอะไร
เออแอดแอด
แอด
สกอร์ซ้ายอะ
โอเคตายหมดเคลียร์ไว้บอสไก่เคลียร์ไว้บอสไก่เคลียร์ไว้พี่ออกไปเล็กพี่ออกไปเล็กเลยไวเร็วอย่าให้มันเติมเร็วเคลียร์หน่อยดิพาราตัวเดียวพาราตัวเดียว
อาร์ตอยู่ไหนวะขอไปกี่หน่อย
กลางๆอ่ะ
ฟังนะอัดเข้ามาเคลียร์หมดก่อน
เคลียร์หมดก่อนในหินนะเคลียร์มันหมดอย่าให้มั่วดิไหนตัวเดียวนะเคลียร์
อย่าเพิ่งออกไปดิกุ๊กไก่บอสอย่าเพิ่งออกไปเข้ามาก่อนเคลียร์ในกลุ่มให้หมด
อยู่สั่งอยู่ใช่ปะ
เอบีเดี๋ยวให้ของ
ไป
อย่าบาดมันนะฝั่งนู้นน่ะออกไปเคลียร์ที่บอสไปเคลียร์ที่บาดฝั่งนู้นน่ะ
ยกมานี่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 
เคลียร์ตัวเล่นเคลียร์ตัวเก็บเคลียร์ตัว
อย่ายกมาเนี่ยยกขึ้นมานี่หน่อยดิยกมานี่หน่อย
โยกมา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 แถมมาโอมอยู่หินตลอดไม่ต้องออกอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้รีบีหน่อยดิรีบีหน่อยดิ
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมากลุ่ม
อัดมาดิอัดกลุ่มดิไปยืนเป๋าอะไรอย่างนั้นนะอัดกลุ่มอัดกลุ่มเขาจะคำว่ากลุ่มออกมาอัดให้หมดเลยรีเฟนเดอร์ก่อนเวลาโยกติดรีเฟนเดอร์เอาอัดตรงนี้ อัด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 เข้ามาไม่มีแค่นี้
3 นาทีนะ
อัดเข้ามาอัดดิอัดดิอัดดิ
แยกแค่ตอน58 59เนี่ยไม่รู้อ่ะได้ตอนไหนว่าไม่ได้เลยไม่รู้
มันโฟมา
มันโฟมานะ
เต็มหน้า
โยกโฟกลับดิสัตว์
3 2โยกมาโฟกลับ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 โฟไป
มันเอ้ยไหลไหลไหล
โอ้
มันโฟไม่ถึงมันดับเบิลดูสกิลดิ
ตีมานี่ตรงนี้ตรงกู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 ยิงไหมตรงกูยิงไปยิงไหมกายยิงได้
ไม่ถึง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 
ยิงไม่ถึงวะ
มันดับเบิลดูสกิลมันดับเบิล
เบิ้ลสวนไปดิเบิ้ลสวนไปดิสไนด์มันเบิ้ลสวนไปดิไม่ได้เบิ้ลขึ้นมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ยกกลับมา
โยกกลับมาโยกกลับมาโยกกลับมาที่เดิมโอ้ดับเบิลมันดัง
ทั้งหมดเลย
มัน
ไม่ได้แล้ว
มันเรียกขวาบน
อาทิเลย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 มีอะไรแบงค์ดึงได้ป่ะลอง
ไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวรอ
ไม่ได้หรอกยังไงยังไงก็ได้แล้ว
ไม่ได้หรอกตีไม่แตกหรอก
สัตว์เอ้ยกีวินสีทองนี่หว่า
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ไก่อย่าเพิ่งออกไป
แอดขวานะแอดขวานะ
ไม่ต้องกลัวมันต้องเข้ามายังไงมันต้องเข้ามา
20 วิกันไว้กันไว้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว6 วิแล้ว
ไก่เข้ามาไก่สลิมไบโอ
แอดยังอยู่นะ
ใครเล่นไบโอเข้ามาให้หมด
ให้แอด
ไอแหลมมา
เอ้าเฮีย
สงครามที่สุดสงครามที่สุดสงครามที่สุดอ่าน
อ๋ออ๋อ
เรียกได้